และก็ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ เป็นประจ๋ำทุกวัน 30 นาทีโดยประมาณ ก่อนอื่นตี้จักได้อู้ได้จ๋าหยังออกไปนั้น เฮามาไหว้พระสวดมนต์ปู๋จาพระรัตนตรัย แก้วเจ้าสามประก๋านนี้ก่อน แล้วก็ค่อยนำเอาปกิณกะสัพเพเหระ อันน้อยนี่น้อยมาอู้มาจ๋ากั๋น ตั้งใจ๋เน่อ ญาติโยมเน่อ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป๋นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน กราบพระพุทธ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม พระธรรมเป๋นธรรมตี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมัง นะมัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม กราบพระธรรม สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆัง นะมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ กราบพระสงฆ์ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป๋นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป๋นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะธัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ ยันตุนนิมิตตัง อะวะมังคะลัญจะ โย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปะกะโห ตุ สุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก โก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญะเขตตัง โลกัสสาติ ยันตุนนิมิตตัง อวมังคะลัญจะ โย จะมะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปะคะโห ตุ สุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยะโตหัง ภะกินี อริยายา ชาติยา ชะโต นาภิชานามิ สัญจิจจะ ปาณัง ชีวิตา วโรเปตา เตนะ สัจเจนะ โสตถิ เต โหตุ โสตถิ คัพพัสสะ โพชฌังโค สติสังขโต ธัมมานัง วิจโย ตถา วิริยัมปิติปัสสัทธิ โพชฌังคา จะ ตถา ปะเร สมาธุเปกขโพชฌังคา สัตเต เต สัพพทักขิณา มุนินา สมทักขตา ภาวิตา บาหุลีกตา สังวัตตันติ อภิญญายะ นิพพานายะ จะ โพธิยา เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา เอกัสมิง สมะเย นะโถ โมคคัลลานัญจะ กัสสปัง คิลาเน ทุกขิเต ทิสวา โพชฌังเข สัตตะ เทสะยิ เตจะตัง อภินันทิตวา โรคามุจฉิงสุ ตังคะเน เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา เอกทา ธัมมราชาปิ เกลัญเยนะ ภิปปีริโต จุณฑะเถเรนะ ตัญเยวะ พนาเปตวานะ สาทะรัง สัมโมทิตวา จะ อาพาธา ตัมหา วุฑฒาสิ ฐานะโส เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา ปะหินา เตจะ อาพาธา ติณณัมปิ มะเหสินัง มัคคาอัตตะกิเลสาวะ ปัตตานุปัตติธัมมะตัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา สักกัตโต พุทธรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วรัง หิตัง เทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะ โสตถินา นัสสันตุ ปัททวา สัพเพ ทุกขา วูปาสเมนตุ เต สักกัตโต ธัมมรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วรัง ปริลาหุปสมนัง ธัมมเตเชนะ โสตถินา นัสสันตุ ปัททวา สัพเพ ภยา วูปาสเมนตุ เต สักกัตโต สังฆรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วรัง อาหุเนยยัง ปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะ โสตถินา นัสสันตุ ปัททวา สัพเพ โรคา วูปาสเมนตุ เต นัตถิเม สรณัง อัญญัง พุทโธ เม สรณัง วรัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โหตุ เต ชยมังคะลัง นัตถิเม สรณัง อัญญัง สังโฆ เม สรณัง วรัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โหตุ เต ชยมังคะลัง นัตถิเม สรณัง อัญญัง สังโฆ เม สรณัง วรัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โหตุ เต ชยมังคะลัง ยังกิญจิ รัตนัง โลเก วิชชาติ วิวิธัง ปุถุ รัตนัง พุทธัสสมัง นาตถิ ตัสมา โสตถิ ภวันตุ เต ยังกิญจิ รัตนัง โลเก วิชชาติ วิวิธัง ปุถุรัตนัง ธัมมัสสมัง นาตถิ ตัสมา โสตถิ ภวันตุ เต ยังกิญจิ รัตนัง โลเก วิชชาติ วิวิธัง ปุถุรัตนัง สังฆรัตนัง นัตถิ ตัสมา โสตถิ ภวันตุ เต ภวตุ สัพพมังคะลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สทา โสตถิ ภวันตุ เต ภวตุ สัพพมังคะลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สทา โสตถิ ภวันตุ เต ภวตุ สัพพมังคะลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สทา โสตถิ ภวันตุ เต โดยบทพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ บทสาธยายมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ด้วยจิตอันตั้งมั่นเป็นสมาธิ อาตมภาพ ขออำนวยอวยปอน หื้อแก่ญาติแก่โยมอุบาสกอุบาสิกา ตี้ฮับฟังรายก๋านนี้และตี้บ่ได้ฮับฟัง ทุกท่านทุกคน พร้อมอำนวยอวยปอน หื้อนายอนุกูล นางสุดารักษ์ กันดียะ บ้านบะกายอน พร้อมด้วยลูกด้วยหลาน ขอขอบใจ๋อนุโมทนาอวยปอนหื้อแก่แม่คำมา มะลิกา พร้อมกับลูกกับเต้าญาติวงศาตังหลายจุผู้จุคน แม่คำมานี้ ขอหื้อผลบุญ ลอดเถิงเติงป้อเกิดแม่เกิด เจ้ากรรมนายเวรเตบุตรเตวดา ขออำนวยอวยปอนหื้อแก่คุณบุญธรรม คุณกัญญา มะลิกา พร้อมกับลูก ท่านทั้งหลายตี้กล่าวนามและบ่ได้กล่าวนาม ท่านผู้ฟังทุกสารทิศ นับตั้งแต่โอกาสนี้ไปข้างหน้า ขอญาติโยมจุผู้จุคน อยู่ปราศจากซึ่งเคราะห์ปี๋ เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ยาม เคราะห์เมื่อหลับ เคราะห์เมื่อตื่น เคราะห์เมื่อยืน เคราะห์เมื่อเตียว เคราะห์เหลียวซ้ายแลขวา และจงขอประกอบไปด้วยโจคปี๋ โจคเดือน โจควัน โจคยาม อายุปี๋ อายุเดือน อายุวัน อายุยาม จงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลาย ไปเหนือใต้ตกออกไก๋ใก้ มีชัยชนะตึงขาไปขากลับ มีโภชนะวัตถุปัจจัยตลอดจ๋น มีทรัพย์สัมปติ บ่ว่าภพนี้และภพหน้า อยู่ปราศจากโรคาภัย อันตรายตังหลายอย่าได้มาก้ำมากาย สุขกายสบายใจ๋ หื้อมีสติและปัญญาดี หื้อจ๋ำเริญไปด้วยกิจก๋านงานและต๋ำแหน่งหน้าตี้ อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปอนอันล้ำเลิศอันประเสริฐนี้ จงบังเกิดมีแก่ญาติแก่โยมทุกท่านทุกคน ขอเจริญพร กรมอุตุได้ประกาศบอกตักเตือนเน้อต้านตังหลาย เรื่องฟ้าเรื่องฝนนี่ มันของบ่มีควรเนาะ <laughs> เมื่อเปิ้นเตือนมาก็จงมีสติรองรับอยู่ตลอดเวลา นับตั้งแต่ตะวามาจนถึงปัจจุบันบัดเดี๋ยวนี้ แถวบริเวณวัดหนองตองใกล้เคียงมีฝนตกเล็กน้อย แต่บ่นัก ลมก็บ่แรง น้ำฝนนี้ญาติโยมทำให้พี่น้อง ในจังหวัดเชียงรายประการสำคัญแม่สายกาเมืองน่านกา เมืองแป้กาได้รับความเดือดร้อนกันนัก ท่วมแล้วท่วมอีกท่วมแล้วท่วมเล่า เนี่ยโยมภัยธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นก็บ่ดีประมาทบ้านน้อมตกนักมันเป็นหยังจะไปว่า <laughs> บทมันจะมาก็มาเนาะ แต่ว่านี้อุณหภูมิตอนกลางวันนั้น ก็35องศา มาปัจจุบันประเดี๋ยวนี้ ท่านทั้งหลายก็มีอยู่ 18-19 องศา แต่ว่านี้หลังจากที่ฉันเข้า เมื่องายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็นั่งบันทึกเสียงธรรมะนะนั่งบันทึกเสียงธรรมะ ได้สักบึดสักเมื่อก็มีแม่ออก คือที่ได้กล่าวนามไปตะกี้ คือคุณแม่ คำมานะแม่คำมา พร้อมกับลูกกับเต้าแม่คำมานี่ตระกูลมะลิกาเนาะ ลูกเต้าได้เอาขันหลวงมาถวาย พร้อมกับ กองบุญต่างๆนอกนั้นก็ยังได้มีลูกหลานเหลน ที่ติดตามตัวมาอีก ก็เป็นต้นว่า ได้มี ลูกหลานเหลนของแม่เนี่ยคือคุณ บุญธรรมคุณกัญญามาริกา นะก็ได้นำเอาขันหลวงเนี่ยมาตาน นอกนั้นก็มีป้อออก ที่มาจากบ้านบะไกยอน เอารถมามัดมืออีหลอ <laughs> เพื่อเป็นมังคละเป็นมงคล ขออนุโมทนาขอบใจ แต่ว่านี้ฉันเข้าตอนเรียบร้อย ก็ คณะสงฆ์อำเภอหางดง กับบรรดาหน่วยงานราชการมีท่านนายอำเภอเป็นประธาน ไปเจริญพุทธมนต์เจริญจิตภาวนากัน ที่วัดชิมพีวันหรือต้นงิ้ว ตำบลสันผักหวานอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ขอขอบใจต่อ ทางท่านนายอำเภอหน่วยงานองค์กร ตังเทศบาล มีต้านนายก มีป้อกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องประชาชนทุกคนไปร่วม เจริญพุทธมนต์ เจริญจิตภาวนาร่วมกับพระสงฆ์องค์เจ้า ทว่า ก็ชื่นมื่นดีนะ มีความดีอกดีใจ๋ ตี้พวกเฮาตังหลายนั้นฮักสถาบันพระมหากษัตริย์ เฮามีสถาบันแห่งชาติ มีสถาบันศาสนา ประก๋านสำคัญ เฮามีพุทธศาสนาเป๋นศาสนาประจ๋ำชาติ เฮามีสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่ว่าตี้ผ่านมานี้ญาติโยมเมื่อเจ๊า มหาลัยนอร์ทก็จัดหื้อมีก๋านเจริญพุทธมนต์ แล้วก็ทำบุญตักบาตรนะ ทุกคนก็ต่างมีความฮักจงรักภักดีต่อสถาบันมหากษัตริย์เป๋นอย่างมาก พอน้ำท่วมมาก็ตังเมืองน่านเมืองแป้อย่างหมู่เนี่ย เจียงฮายเนี่ยญาติโยม ถุงยังชีพ ถุงพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ พระองค์บ่เกยลืมปิ้นพระสงฆ์นิกรของพระองค์ ทรงมีพระเมตตาธรรมกรุณาธรรมต่อพระสงฆ์นิกรของพระองค์ตลอด เมื่อเกิดภัยพิบัติอย่างขึ้น แม้แต่ภัยสงครามพระองค์ก็มีเมตตาธรรมกรุณาธรรม หื้อความจ้วยเหลือมาด้วยดีตลอด ฉะนั้นญาติโยมต้านตังหลาย หมู่เฮานี่โชคดีตี้มาเกิดบนผืนแผ่นดินไทย เฮามีสถาบันมหากษัตริย์ เฮามีในหลวงป้อหลวง คอยดูแลหมู่เฮาอยู่ตลอดเวลา อันนี้ก็ขอฝากไว้ ก็ขอหื้อต้านตังหลายมีความฮักความสมัครสมานสามัคคีเป๋นอันนึ่งอันเดียวกั๋น รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ บ้านเมืองเฮาจุ่มเย็นอยู่เย็นเป๋นสุขไปตลอดนะ เป๋นเอกราชไปตลอด อันนี้ตุ๊เจ้าก็ขอฝากกับญาติกับโยม มืดค่ำแล้วก็บ่ได้ไปไหน อาบน้ำอาบท่าก็อยู่กับวัดกับวานั่นนะ แต่ว่านี่บ่ได้ออกบ้านออก อย่าออกวัดออกวาไปตี้ไหนสักตี้ละ ต๋อนมาค่ำมาคืน ต้านตังหลาย อาตมาได้กล่าวเถิงเรื่องทรัพย์ภายในทรัพย์ภายนอก อู้จ๋าหื้อกับญาติกับโยมได้ฮับฟังกั๋น ทรัพย์ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ถ้าเป๋นทรัพย์ตางภายนอก มีก๋านหมดได้หายได้ อันตรธานไปได้ และประก๋านสำคัญ เวลาจากโลกนี้ไปสู่โลกหน้า ก็บ่สามารถตี้จะเอาติดตั๋วติดต๋นไปได้ แม้แต่สลึงเดียว สิ่งตี้ต๋ามตั๋วเฮาไปก็คือบุญกับบาป แต่ว่ามีทรัพย์อีกอย่างนึ่งเป๋นทรัพย์อันประเสริฐ ตี้เรียกว่าอริยทรัพย์ แต่ว่าก็ได้อู้เถิงกำว่าศรัทธา ซึ่งแปลว่าความเจื้อ สามารถจะพิสูจน์หื้อหันได้ด้วยเหตุและด้วยผล ศรัทธานี่ แล้วก็ประก๋านสำคัญ เฮาจะต้องมีศีล ศีลนี่ฮักษากายวาจาหื้อเรียบร้อย เป๋นคนมีกิริยามารยาทสงบเสงี่ยม อู้จ๋าหยังสุภาพเรียบร้อย บ่กระโชกชากฮากเฮก บ่อู้กำหยาบ อู้สิ่งตี้เป๋นจริง ก็เรียกว่า <coughs> ก๋ายก็เรียบร้อย วาจาก็เรียบร้อย คนตี้มีศีล โยมลองดูกะ คนใดมันมีศีลอี้นะ มันบ่มีศีลเนี่ย ปากก็ตึงม่วน เล่าขวัญคนนั้น เล่าขวัญคนนี้ ด่าคนนั้น ด่าคนนี้ ทั้งตี้ตั๋วเองก็บ่ฮู้บ่หัน บ่ได้หยังสักอย่างอะ แต่ว่าฟังเปิ้นว่ามาก็เลยด่าผสมผสาน ด่าไป ว่าไปสะปะสะเปด แจ้งสาปแจ้งตวย แต่ตี้จริงเข้าตั๋วเก่าหมดอะนะ เข้าตั๋วเก่าหมด คนนั้นอยู่ตี้ไหนตี้เบาปู๊นนะ อยู่เวียดต่างจังหวัด อยู่เวียดต่างประเทศ อยู่ตี้บ้านแจ้งเปิ้นด่าเปิ้น ยังบ่ฮู้ว่ามันเท็จจริงขนาดไหน ฉะนั้นญาติโยมต้องมีศีลนะ ฮักษาตังวาจาของเฮาไว้หื้อดี เพราะถ้าเฮาว่าหยังไปมันบ่ถูก มันก็ผิดศีล ศีลตี้ว่าก็คือข้อตี้สี่ มุสาวาทา เวระมณี ฉะนั้นศีลนี้สามารถตี้ยับยั้ง ยับยั้งสิ่งตี้บ่ถูกต้องได้ เพราะถ้ามีศีลแล้วมันก็อยู่ต๋ามปกติ กิริยามารยาทมันก็ดี มีความสงบเสงี่ยมดี ถ้าเฮาเป๋นคนตี้มีใจ๋ดำอำมหิต ขาดเมตตาธรรม กรุณาธรรม ข่มเหงเต็งเต็ก คนตี้เปิ้นด้อยกว่าตั๋วเก่านะ ด้อยแต่ตั๋วเก่า ก็ไปข่มเหงเต็งเต็กเปิ้น หรือบางอันญาติโยมตังหลายดำยิ่งกว่านั้น จ๋นว่าทำร้ายร่างก๋าย แล้วก็ฆ่าเปิ้นต๋ายนะ ผิดอย่างใหญ่หลวง เถิงเฮาบ่มีใผฮู้ บ่มีใผหัน บ่ถูกจับถูกยับอย่างใดก็จ้างเต๊อะ มันก็เหมือนกับตกหม้อนรกตึงเป๋น ในจิตในใจ๋ร้อนวู่ว่าวู่ว่า ไฟหม้อนรกมันเผาผลาญ เพราะเอาไปทำร้ายเปิ้น ไปฆ่าเปิ้น อยู่ไหนก็ตึงเป๋นสุข จะอยู่บ้านใหญ่โตระโหฐานก็ตึงเป๋นสุข เอาเข้า เอาเข้า ความชั่วนั่นน่ะ มันปิดตึงบ่ได้นะ จ๊างต๋ายตึงตั๋ว เอาใบบัวใบบอนไปปิด มันตึงบ่ได้ มันเหม็น มันตึงส่งกลิ่นออกมาอยู่ คนทำชั่วผิดศีลผิดธรรมเนี่ย โยมตังหลาย มันตึงฮู้กั๋นไปทั่วบ้านทั่วเมือง ฉะนั้นก็ขอมีศีลอยู่ในจิตในใจ๋ ศีลมันเป๋นอาภรณ์เหมือนกับเสื้อกับผ้าตี้เฮาใส่เนี่ยนะ มันจะรักษากายเฮาหื้อสะอาด ฉะนั้นญาติโยมขอหื้อมีศีล จะเป๋นศีลห้า จะเป๋นศีลแปดก็สุดแล้วแต่ บ่ว่าตุ๊เจ้าพระสงฆ์องค์เณร ถ้ามีศีล มันก็สงบเสงี่ยมดีญาติโยม บ่ใจ้ว่าไปด่าคนนั้นไปด่าคนนี้ เหมือนมีญาติโยมมาทำบุญตี้วัดครั้งนึ่ง อู้ฟัง โอ้ บ่าก็ไปวัดนะ ตุ๊เจ้า เป๋นจะใด ตุ๊เจ้ามันสวกนี่เหรอ ด่าหยังก็ด่า หยังก็ว่า อย่างนั้นอย่างอี้ อู้เสียดสีตวย เจ้าก็เลยบ่เข้าไปวัด แต่วัดยังบ่ทันว่านะ เนี่ย ขนาดตุ๊เจ้านะว่าแล้วก็เลยกั้นเข้าเลยนะ <laughs> เลยมาตานในตี้วัดหนองตองเว้ยเนาะ แต่ว่ากำอู้กำจ๋านั้นต้องเป๋นสัจจะ เป๋นความจริง กำบ่มีแป๋งใส่ กำบ่ใหญ่แป๋งเอา ใส่เรื่องใส่ราวใส่ความคนอื่นนั้นตึงบ่ดีนะ บางคนนี่มีหมิวว่าเปิ้นก่อน อันนี้ขอฝากไว้กับญาติกับโยมเนอะ มีศีลตึงห้าข้อเนี่ย มันก็ทำหื้อเป๋นคนสงบเสงี่ยมดังตี้กล่าว นอกจากนั้นท่านตังหลาย หิรินี่เป๋นธรรมะ ความละอายนะ ต่อบาป ต่อก๋านทุจริตทุกสิ่งทุกอย่าง ก็หมายความว่าคนใดมีหิริอยู่ในจิตในใจ๋นะ จะบ่มีความกล้าในก๋านทำความชั่ว บ่ว่าความชั่วนั้นจะเป๋นตี้ลับ จะเป๋นตี้แจ้ง หรือต่อหน้าและลับหลัง หรือว่าเป๋นความชั่วตี้เรียกว่า ใผก็ตึงบ่หัน ดังตี้ว่าตะเกียนะ ใผตึงบ่หัน ก็ตึงบ่กล้าทำ เพราะมีความละอาย อย่างบางคนจะทุจริตต่อหน้าตี้ ต่อก๋านต่องาน โกงก็ดี ทุจริตอย่างใดก็ต๋าม ก็มีความละอายละ บ่ทำละไอ้นะ เมื่อมันบ่ทำมันก็มีโต้ษ ถ้าทำไปก็เกิดเป๋นโต้ษ เป๋นบาป เป๋นกรรมอันยิ่งใหญ่ ฉะนั้นธรรมะหิริความละอายเนี่ย ท่านตังหลาย ทำหื้อเฮาบ่ได้ทำบาปทำกรรมอะหยัง บ่ได้ทำชั่ว บ่ได้ทำทุจริตต่อหน้าตี้ต่อก๋านงาน แล้วก็ต้องมีคู่คือโอตตัปปะ โอตตัปปะสะดุ้งกั๋วต่อบาป ต่อก๋านทุจริตทุกสิ่งทุกอย่าง กั๋วผลของก๋านกระทำความชั่วนั้นน่ะ มาตอบสนอง แน่นอนตี้สุด คนทำความชั่วนี่ญาติโยม มันจะว่าบ่กึ๊ด มันต้องกึ๊ดอยู่หั้นตลอด มันกั๋วเปิ้นฮู้ กั๋วเปิ้นหยัง ทุกสิ่งทุกอย่าง กั๋วบาปกั๋วกรรมตี้ทำมาสนอง นะ ฉะนั้นญาติโยมหื้อมีหิริและโอตตัปปะอยู่ในจิตในใจ๋ เฮาต๋ายไปก็เป๋นทรัพย์สมบัติติดตั๋วเฮาไปตังชาตินี้และชาติหน้า เอาละ วันนี้อู้จ๋าไปมาเวลาพอสมควร อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ปบกั๋นใหม่เน่อ โอกาสหน้า เจริญพร